คนร้ายเนี่ยไปบุกเดี่ยวคุณผู้ชมแล้วไปชิงทองได้แหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ครับ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่นะคะให้คุณผู้ชมไปดูวงจรปิดนะคะเป็นร้านทองอยู่ในห้างแห่งหนึ่งที่จันทบุรีเดี๋ยวจับภาพนี่คนร้ายนะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงยีนขายาวค่ะใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าแขนซ้ายมีรอยสักด้วยดูแล้วเนี่ยอายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีตอนแรกเข้ามาในร้านทำไปเลือกซื้อทองพอพนักงานหยิบมาให้ลองผู้ชายคนนี้นำแหวนมาลองใส่แล้วก็ยื่นซองน้ำตาลซองสีน้ำตาลให้พนักงานแล้ววิ่งหลบหนีไปพนักงานบอกว่าผู้ชายคนนี้นะทำทีเข้ามาในร้านตอนแรกบอกขอดูทองหน่อยขอดูแหวนหน่อยน้ำหนักสองสลึงขอดูแบบหนึ่งบาทหน่อยดูแหวนขอดูสร้อยทองด้วยก็เราก็มีการหยิบลองไปลองมาและบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาแหวนวงหนึ่งแล้วกันหลังจากนั้นก็ยื่นซองสีน้ำตาลที่ถืออยู่ข้างตัวให้ผู้จัดการร้านลักษณะเหมือนว่า เหมือนจะบอกว่าในซองเนี้ยมันมีเงินสดที่เพิ่งไปกดมาแล้วเอาเงินใส่ซองไว้เตรียมนำเงินเนี่ยมาซื้อทองบอกเอาพี่ลองนับดูยื่นให้ปุ๊บนี่วิ่งหนีไปแล้วพนักงานเปิดซองสีน้ำตาลดู มีแต่กระดาษทิชชู่ค่ะ
อืม
นาทีนั้นวิ่งตามไปไม่ทันแล้วนะตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะพบว่าคนร้ายขับรถยนต์ซูซูกิสวิฟต์สีแดงทะเบียนขอไข่นอหนูสี่ห้าหนึ่งสามชลบุรีขับออกไปจากห้างมุ่งหน้าหลังค่ายตากสินก่อนจะมุ่งหน้าไปทางแยกแสลงตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีและในรถเนี่ยดูเหมือนว่าเบาะข้างๆคนขับรถนะเหมือนมีเด็กผู้หญิงอยู่ในรถด้วยหนึ่งคนตอนนี้ตำรวจมีการวิทยุแจ้งสกัดจับอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ
โอ้โฮ เห็นภาพรถขนาดนี้ เห็นทะเบียนขนาดนี้ อะ คุณผู้ชม พี่ทิน พี่ปุ้ม
ครับ
คิดว่าจะได้ตัวไหมคะ?
ชัดขนาดนี้ใช่ไหม
ได้แน่นอนเลย มอบตัวเถอะ
อืม
อืม
นะ
ตอนนี้อืม
นั่นน่ะสิ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ